แล้วก็ย่านเขาขากันแล้ว
สวัสดีตอนเช้าครับ ลุกขึ้นมาเบิ่งลูก
เอา
โอ้ เพื่อน
ก็สวยอะปังมาก
แม่ออกค้ำเพิ่นกำลังแต่งตัวไปโรงเรียนแต่เช้าเลยครับ
ไปหาผู้บ่าว สวัสดีค่ะ
ส่วนเราก็เลี้ยงลูกต่อไปครับวันนี้ครับ ลูกหลับ
อยู่เรือนนี่ล่ะเลิกโรงเรียนแล้วมาหา
โอ้ย
คือสิอยู่บ่อยู่หมู่เจ้าบ่
เลี้ยงลูกครับวันนี้ครับแม่ออกเพิ่นไปโรงเรียน
เว้าคือแท้นะ หัวนี่แปลว่าของปลอม
ก็บ่ปลอมก็สิเบิ่งอยู่นี่ล่ะ บ่เบิ่งไผสิเบิ่งเนาะ
อืม
คือสิสำบายแท้เนาะคนไปโรงเรียนเนาะ
บ่ว่าแล้วตีลังกาไปแต่หน้าโรงเรียนพู้น สันสร้างเว้ย
เอาคักคัก
ไอ้คิ้วข้อยส่ำกันล่ะ
เออส่ำแล้ว
อย่ามาตั๋วข้อยเด้อ ข้อยบ่ได้เขียนดอกแต่ว่าข้อยตัด
โอ้ยตื่นแต่เช้าเลย ไปไสก็ฟ้าวไปเด้อ
เป็นหยังลูกสิตื่นวะ
เออ
คิ้วข้อยบ่ส่ำกันเจ้ามาตั๋วข้อยข้างนี้เข้มข้างนี้อ่อน
ส่วนเราผมก็
ก็หยัง
เลี้ยงลูกครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ
เออข้อยสิท่าเบิ่ง
<laughs> นอนอยู่ครับพี่น้อง นอนเพิ่งตื่น
นอนก็ตื่นแต่ตี 5 เลย
โอ้ย นอนเพิ่งตื่นนะครับครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับเพิ่งตื่นครับ สิเป็นพ่อลูกอ่อนนะครับมื้อนี้เบิ่งลูก ส่วนแม่ออกค้ำเพิ่นก็เปิดโรงเรียนแล้วเนาะเขาก็ให้ไปเรียนแล้วเนาะครับเนาะก็ได้สิได้ไปโรงเรียนครับผม โอ้ยหน้าบ่ทันล้างอยู่ เป็นยังไง ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนวันที่สอง
เมื่อวาน มื้อนี้มื้อที่สองวะ
แม่น
เออไปเมื่อวานเป็นยังไงล่ะ มาค่ำเลยเนาะไปเมื่อวานนี่เนาะ
เอ้าไปหาผู้บ่าวเนาะ
อื้อ
ไปเว้ใหม่
คักแท้เนาะ
อันอีเน่เน่แฮ่งบอกว่าบ่ถามเมือพร้อมกูบ่ เจ้ารู้บ่ข้อยไปนั่งกินข้าวจนมา2 ทุ่มกว่าจั่งเห็นมันมาจักมันไปตาย
บ่
พอดีลูกข้อยไห้
แต่ว่า ก็ บีบนมไว้ให้กินเอานะครับผม บีบนมไว้ให้กินเอาก็ให้เพิ่นก็ไปโรงเรียนผมก็ นี่ล่ะผมก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านนี่แหละครับถ้ามื้อมีงานก็เลี้ยงลูกถ้า มื้อมีงานก็ ไผล่ะสิเบิ่งคันบ่พ่อกับแม่เบิ่ง ยังไม่ตื่น น้องอะ มื่นตาอะ จ๊ะเอ๋เนาะ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนแล้ว
2 เดือน 2 วัน
2 เดือนแล้วนะครับ
2 เดือน 2 วัน
แต่
2 เดือน 2 วัน
แม่เพิ่นก็พู้นล่ะ สอง เอานมให้ลูกก็กินแล้วก็ไปโรงเรียนบัดนี้ไป สบาย ส่วน
สบายใจนี่
<coughs> ครับผมก็นี่แหละครับ
นี่
เป็นพ่อลูกอ่อนครับมื้อนี้
เบิ่งแสดงสิ
ส่วนผมก็เป็นพ่อลูกอ่อนครับ
เบิ่งเนี่ย
อิหยังอะ
เบิ่ง
ส่วนผมก็เป็นพ่อลูกอ่อนครับวันนี้
จักโมง
ฟ้าวไป
7:17อะ
ฟ้าวไปฟ้าวมาเลยล่ะ <laughs> ไปไปไปไสก็ฟ้าวไป
อึดอัด บ่ไปเลย
<laughs>
โมโหหลายเบิ่งนี่แหละข้างนี้ก็ตูดลงข้างนี้ก็อยู่เทิงฟ้าอยู่
โอ้ยลีลาอยู่หั่นเนาะ มาเอาลูกเลยบัดนี้
บ่แล้ว
ไปไสก็ฟ้าวไป
นี่ตัวบัดนี้
ไป บ๊ายบายบ๊ายบายแม่หน่อย แม่ไปโรงเรียนแล้ว บ๊ายบายแม่หน่อย แม่ไปโรงเรียนแล้วนู่น แม่ไปโรงเรียนแล้วบ๊ายบายแม่หน่อย รีบไปรีบกลับนะครับเนาะ
ยังบ่ทันได้ไปอยู่
ป่านนี้บ่ทันไปอยู่โรงเรียนจนบ่แม่นเขาเข้าแถวแล้วล่ะบ่ป่านนี้
ข้างไผบอกโมโหหลายกระโปรงใส่บ่ได้
นี่ นี่ครับตั้งแต่เช้าเลยอิหยังก็อยู่ในกระเป๋านี่
อิหยัง
อิหยังแหน่นี่
บ่บอก มันมีสมุดหนังสือให้
บ๊ายบายนะครับเนาะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปโรงเรียนกันนะ
แม่ไปเรียนแล้วแม่ก็มาบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปก่อนไปก่อนจักโมง